ลองนึกภาพโรงพยาบาลที่ข้อมูลผู้ป่วยเชื่อมถึงกันแบบเรียลไทม์นี่แหละครับคือเรื่องของ IPD Paperless ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ปัญหาใหญ่ก็คือข้อมูลสำคัญยังอยู่บนกระดาษครับ ลายมือที่อ่านไม่ออก คำสั่งที่คลาดเคลื่อน สิ่งเหล่านี้คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยครับ จากเดิมที่ต้องรอแฟ้มเอกสารคัดลอกข้อมูลด้วยมือ กลายมาเป็นระบบที่ข้อมูลทุกอย่างเข้าถึงได้ทันที ทางออกของปัญหานี้ก็คือ IPD Paperless ครับ ระบบที่เชื่อมข้อมูลผู้ป่วยในทั้งหมดไว้ในที่เดียว เป้าหมายหลักเลยไม่ใช่แค่ลดกระดาษนะครับ แต่คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยให้ดีที่สุด แล้วมันเปลี่ยนการทำงานไปขนาดไหน มาดูกันครับ ตั้งแต่การสื่อสารไปจนถึงการทำงานร่วมกันของทีม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ พอแพทย์สั่งยาปุ๊บ ข้อมูลจะไปโผล่ที่ห้องยาทันที ลดความผิดพลาดไปได้เยอะเลย พอแพทย์สั่งการรักษาในระบบ ทีมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะเห็นข้อมูลพร้อมกันทำให้เริ่มดูแลผู้ป่วยได้เร็วขึ้น ดีกว่านั้นคือพยาบาลจะเห็นแผนการรักษาก่อนผู้ป่วยมาถึงอีกครับทำให้เตรียมทุกอย่างรอได้เลย ตัวเลขนี้คือเวลาที่ประหยัดได้จากงานเอกสาร ซึ่งมันหมายถึงเวลาที่ได้ดูแลผู้ป่วยมากขึ้นครับ จากที่ต้องวุ่นกับเอกสาร ก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้เวลากับผู้ป่วยได้เต็มที่มากขึ้น แล้วแพทย์ก็สามารถเข้าถึงประวัติผู้ป่วยทั้งหมด ได้จากคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเลยทำให้วางแผนการรักษาได้ดีขึ้นมาก ผลลัพธ์แรกที่เห็นในแผนกกระดูก คือการสื่อสารดีขึ้น บริการเร็วขึ้น และที่สำคัญทีมงานก็แฮปปี้ขึ้นด้วย
โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ภายใต้การบริหารงานโดยนายแพทย์อิทธิพลจรัสโอฬารผู้อำนวยการโรงพยาบาล ได้นำเทคโนโลยี IPD Paperless มาช่วยในการให้บริการผู้ป่วยใน ช่วยให้การวินิจฉัยของแพทย์มีความถูกต้องแม่นยำ ช่วยยกระดับในการดูแลผู้ป่วยในให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การบริการมีความรวดเร็วและการรักษามีประสิทธิภาพ ช่วยยกระดับให้โรงพยาบาลก้าวเข้าสู่ Smart Hospital อย่างสมบูรณ์